สวัสดีค่ะ วันนี้ <laughs> มาพาชมบรรยากาศนะคะ ในห้องครัวของเราค่ะ ห้องครัวโอเพ่นเปิดโล่งค่ะ บ้านๆค่ะ อยู่บ้านนอกเราเนาะเนี่ยโอเพ่นเนี่ย <laughs> นี่ค่ะใช้ก็ใช้เตาแก๊สปิกนิกค่ะ ยังไงเวลาทำครัวนะคะทำกับข้าวก็จะมองเห็นเนี่ย เขาเรียกอะไรนะ ดอกปทุมมาเนี่ยค่ะ เป็นไงคะ เวลาทำกับข้าวเห็นดอกปทุมมาสวยๆ เวลาล้างจาน ล้างจานก็จะเห็นอะไรคะ แดงๆนู่นนะคะ ดอกชวนชม <laughs> เห็นบรรยากาศหลังบ้านนะคะ ก็จะมีต้น มะละกอมั่ง มีโรยพริกไว้มั่ง แล้วก็มีกะเพรา โรยดอกทานตะวันด้วย ต้นทานตะวัน แล้วก็มี แมงลักค่ะ เอากิ่งเสียบๆไว้เล็กๆนั่นนะคะ น่าจะได้ประมาณสัก2 อาทิตย์ได้ละมั้ง กิ่งเสียบไว้ค่ะ ก็สวยดีเนาะ แล้วก็จะมี เถาของ อะไรนะ นั้นน่ะ จำไม่ได้แล้ว เนี่ย เนี่ยค่ะ เขาเรียกเถาอะไรนะ ลืมอีกแล้วอะห่วย อ๋อ ดอกขจร นึกออกแล้ว เนี่ยค่ะ ดอกขจร ขจรขึ้นเอง